Drop it.
ทีเด็ดลูกหนี้
พี่แก้มค่ะ
ต้องขอโทษคุณกี้นะคะที่ไม่ให้คุณกี้ผ่าน
ค่ะ
คือเข้าใจเรื่องความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยมันก็บั่นทอนการดำรงชีวิตของคุณกี้ แต่ว่าที่ไม่ให้เนี่ยขอพูดเรื่องเฉพาะการเงิน
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้คุณกี้เอาไปใช้ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์จริงๆ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคุณกี้น่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คิดว่าตอนที่จุดที่ทำให้คุณกี้เครียดสะสมจนกระทั่งเป็นซึมเศร้า น่าจะมาจากเรื่องเงินนั่นแหละ เพราะตอนที่อยู่กับสามีคนที่สองเนี่ยซึ่งเขาให้เงินคุณกี้แล้วคุณกี้มีเงินเก็บ แล้วก็เขาไว้ใจคุณกี้ให้คุณกี้ไปทำธุรกรรมแทนเขาไปแบงก์อย่างเงี้ย ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงที่น่าจะมีความสุข ยังไม่ทุกข์ยังไม่ยังไม่ถึงกับเครียดมาก แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือตอนที่คุณกี้ไปให้พนักงานแบงก์กู้ อันนั้นนะคะคุณกี้ต้องเอะใจและต้องตั้งข้อสังเกตว่าพนักงานแบงก์เขาก็กู้เงินแบงก์ได้ เขามีสวัสดิการ เขาอาจจะกู้ได้ดีกว่ามากู้คุณกี้ เขาเอาผลประโยชน์มาล่อใจคุณกี้อะว่าคุณกี้จะคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้ คุณกี้ก็คิดเขาตั้ง ยี่สิบ ต่อเดือนร้อยละยี่สิบ ซึ่งมันโหดมาก เวลาลูกหนี้มาตรงนี้เรายังบอกเลยว่าโอ้โหเจอเจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือนนี่โหดมากเลยนะ แต่คุณกี้กลับไปทำตรงนั้น อันนี้ค่ะมันก็เลยเป็นปัญหา แล้วถ้าเกิดจำได้เนี่ยพี่นุพูดเสมอว่าการที่เราจะตั้งตนเป็นคนปล่อยกู้นอกระบบอะ
ต้องมีพลัง
ต้องมีพลังต้องมีอิทธิพล ต้องแบบไล่บี้ได้ว่าเอาหนี้มาจ่ายฉัน ถ้าเราเป็นคนที่แบบเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราทำแบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องมีลักษณะเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกี้ไปพลาดตรงเนี้ย ไปพลาดตรงที่ว่าไปเชื่อเขา แล้วไปพลาดตรงที่ว่าเราอยากได้ เพราะเราเห็นว่าโอ้โหผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อันนี้คือผิดข้อที่หนึ่งแต่ข้อที่สองที่พลาดมากๆ คือเงินที่เราเอาไปให้เขา แปดหมื่น มันเป็นเงินของเราถูกไหมคะ ถ้ามันหายไปมันก็คือเงินของเรา ทำไมคุณกี้ต้องไปดิ้นรนเพื่อจะหาเงินในทางที่ผิดเอามาคืนตรงนี้ ก็เข้าใจว่าอาจจะกลัวสามีจะว่าว่าเงินหายไปไหน ซึ่งถ้าสามีบอกว่าเงินหายไปไหนเนี่ย คุณกี้สามารถพูดได้ว่าพนักงานแบงก์กู้ แล้วกี้ก็เลยเห็นว่าเออเขาน่าเชื่อถือนะเลย คือคุยแบบเรื่องจริงกับสามีอ่ะมันก็จะง่ายกว่านี้ แต่พอคุณกี้ไม่คุย แล้วคุณกี้ไปเล่นหวยหุ้น ซึ่งก็ผิด เพราะคุณกี้ไม่มีความรู้ หวยหุ้น มันก็ผิดอยู่แล้ว แต่ที่คุณกี้เล่นผิดกว่าเดิม เพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่ามันออกวันละสองรอบ คุณกี้เล่นได้ยังไงสี่รอบ แสดงว่าหวยเนี่ยหวยมโน เจ้ามือมันตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกล่อให้คุณกี้เอาเงินเนี่ยไปลงแล้วก็ได้รอบแรกได้รอบสอง หลังจากนั้นเสียหมดเลย แล้วเราเนี่ยก็ไปติดบ่วงตรงนั้นเพราะสิ่งที่คุณกี้มีอยู่ในใจตลอดก็คืออยากได้มากขึ้น อยากมีมากขึ้น มีแสนไม่พออยากได้มากกว่าสามีให้เดือนละหมื่นไม่พออยากได้เท่านี้อยากได้มากกว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเราโลภเราโลภความโลภมันบังตาเราแล้วมันทำให้มันผิดหมดเลยถ้าวันนั้นเราใช้ชีวิตเรียบง่ายสามีให้เราอยู่อย่างนี้ดูแลเราแบบนี้เราใช้ชีวิตแบบนี้เราก็จะไม่เป็นแบบนี้จะไม่เครียดสะสมแบบนี้แต่เนี้ยถลำไปหมดเลยแล้วหนำซ้ำไปค้ำประกันเพื่อนโดยที่ความสามารถตัวเราเองยังตัวไม่รอด เรายังไม่รอดเลยเราจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไงลูกเรายังไม่รอดเลยจะไปช่วยได้ยังไงแล้วสุดท้ายพอสามีทิ้งตอนนี้จบพังหมดเลยอันนี้ค่ะข้อสำคัญที่สุดคือถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินถ้าเรามีเงินเก็บให้คิดไว้เลยว่าเงินเก็บอะเลี้ยงเขาเป็นลูกคือเลี้ยงเขาเป็นลูกเลยคือต้องรักเขาต้องอยากให้เขาอยู่กับเราคือลูกเราอยากให้อยู่กับเราเราอยากกอดลูกตลอดอะใช่ไหมเราจะอยากกอดลูกหอมลูกลูกโตมันไม่ให้เรากอดเรายังอยากกอดมันเลยนั่นน่ะอยู่กับเงินน่ะให้เหมือนอยู่กับลูกคือกอดไว้แน่นๆเลยเฮ้ยฉันเก็บไว้แล้วฉันกอดไว้เลยฉันรักมันอย่าไปเห็นเขาเป็นโจรอย่าไปเห็นเงินเป็นโจรเราไล่เขาออกจากบ้านไล่เขาไปอยู่กับคนอื่นไล่เขาไปอยู่คนอื่นไม่ให้เขาขึ้นบ้านไม่ได้คุณกี้ต้องกลับไปคิดใหม่แล้วเริ่มใหม่แต่ณวันนี้ที่คุณกี้มีปัญหาแบบนี้ฝากนิดเดียวเรื่องงานเพราะคุณกี้อ่ะต้องใช้มอเตอร์ไซค์แล้วกินยาทานยาแล้วก็อาจจะเบลอ ขับรถขับลาก็อันตรายลูกก็ยังเล็กอยู่เมื่อกี้น้องเจินถามแล้วว่าบทเรียนที่เราได้อะตอนที่เราแบบจะตายรถชนน่ะเราไม่อยากตายแล้วอ่ะคือตอนแรกอ่ะโอ้ยเรื่องความตายเป็นขนมของหนูพอจะตายขึ้นมาจริงๆโอ้ยไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องคิดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วสองก็คือเรามีโรคซึมเศร้าเราต้องกินยาเราไม่ปกติการที่เราทำงานฟู้ดแพนด้าเราต้องไปเจอลูกค้าหลากหลายนะไม่ใช่ลูกค้าน่ารักกับเราทุกคนนะใช่ไหมคุณกี้อาจจะเจอคนพูดไม่ดีอย่างเงี้ยทำไมมาส่งฉันอย่างนี้ลูกค้าเราเห็นน่ะในโซเชียลเยอะแยะเลยด่ากับคนส่งมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยคุณกี้ต้องต้องทำใจหนักๆนะถ้าทำงานตรงนี้ต้องเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นทานยาตามที่หมอสั่งอย่าดื้อแล้วก็มีวินัยกับตัวเองแล้วบอกตัวเองเสมอกล่อมตัวเองไว้เลยว่า
ใช่ค่ะ
ฉันต้องชนะ ฉันต้องชนะทุกอย่างกี้ต้องชนะถ้าคุณกี้บอกตัวเองว่าคุณกี้แพ้คุณกี้ก็จะแพ้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณกี้บอกว่าฉันต้องชนะวันนี้อาจจะยังไม่ชนะแต่วันหน้าคุณกี้จะชนะจริงๆนะคะสู้ๆนะ